แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 27 มกราคม 2566 เราจะมาอัปเดตตารางการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เดือนสุดท้ายของการใช้บัตรเก่า และผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้รับทั้งหมด 9 รายการที่จะโอนเข้าบัตรในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ 9 รายการรวมทั้ง 9 รายการรับรวมสูงสุดอยู่ที่ 2,715 บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปดูตารางการโอนเงินประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสด และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 200 และ 300 บาทต่อเดือน เดือนกุมภาพันธ์ไม่มีวงเงินซื้อสินค้า เพิ่มพิเศษ 200 บาทเหมือนเดือนมกราคมแล้วนะคะ ก็จะได้ 200 และ 300 บาทเหมือนเดิม ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน เริ่มมกราคมถึงมีนาคม 66 ค่าโดยสารรถบขส 500 บาทต่อเดือน รถไฟ 500 บาทต่อเดือน ขสมก รถไฟฟ้า MRT BTS ARL 500 บาทต่อเดือนนะคะ ย้ำนะคะ รายการของวันที่ 1 ไม่สามารถกดเป็นเงินสดและไม่สะสมในเดือนถัดไป ทุกวันที่ 18 ของเดือนนะคะ สามารถถอนเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ ก็จะมีเงินคืนค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ใช้ไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาท ท่านจะได้รับเงินคืน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้ชำระเองนะคะ และทั้งสองรายการจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ถึงจะได้รับสิทธิ์นะคะ และทุกวันที่ 22 ของเดือน รายการสุดท้ายของเดือน และรายการสุดท้ายของการใช้บัตรเก่านะคะ ก็คือทุกวันที่ 22 ของเดือนสามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ ก็จะมีเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน โอนเข้าบัตรผู้ที่มีบัตรผู้พิการ ซึ่งจะได้รับ 800 บาทโอนเข้าบัญชีที่ได้แจ้งไว้นะคะ และผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเพิ่ม 200 บาททุกวันที่ 22 ของเดือน นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ รายการของวันที่ 1 มี 1 2 3 4 5 6 รายการ รายการของวันที่ 18 มี 2 รายการ และรายการของวันที่ 22 1 รายการ เป็นทั้งหมด 9 รายการ รวมรับนะคะ 2,715 บาทนะคะ อัปเดตตารางการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566